อาจารย์พลพาเที่ยววัดภาษี อยู่ถนนเอกมัยสุขุมวิท 63 แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ และเขตพื้นที่วัด ยังติดกับคลองแสนแสบซึ่งสามารถ มาทางเรือได้ท่านเจ้าวาดคือพระครูอนุกูลพัฒนากิจ ท่านเคยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรจากศรีลังกา มาประดิษฐานไว้ที่วัดนี้ด้วยครับนอกจากนี้ยังเปิดสอนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ และเป็นสถานที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมตลอดจน เทศนาธรรมวัน ธรรมสวนะ ในวันหยุดสามารถเดินทางมามีทั้งถ่ายชีวิตโคกระบือ ไหว้พระ พระพุทธรูปปางต่างๆพระอุปคุต นะครับ พระสังกัจจาย สามเณรน้อย ศาลพุ่มพวง พระศรีอริยเมตไตรท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็พระนาคปก ปางต่างๆ เทพทันใจ ศาลเจ้าจีนหรือตี่จัวเอียตามโบราณถือว่าท่านรักษาภายในบ้าน5ตำแหน่งประตูบ้าน ภายในห้องโถงกลางเตาไฟ และรักษาบ่อน้ำภายในบ้าน ดังนั้นคนจีนจะไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตนเอง และ ที่นี่ยังมีศาล ของบุญเพ็งหีบเหล็ก เป็นอดีตเป็นฆาตกรต่อเนื่องเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 ที่ฆ่าหันศพแล้วเอาศพใส่ลงในหีบเหล็กจับมาถ่วงน้ำที่นี่ในอดีต100 กว่าปีจึงเคยเป็นแดนประหาร บุญเพ็งหีบเหล็ก ปัจจุบันก็มีศาลบุญเพ็งหีบเหล็ก ไว้ให้ท่าน ศึกษาประวัติต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นมา เป็นอนุสรณ์ของอดีตที่ใช้วัดนี้เป็นสถานที่ประหารนายบุญเพ็งหีบเหล็กฆาตกรต่อเนื่อง ในสมัยนั้น แล้วท่านยังสามารถ ทำบุญ ทำทานโดยหยอดตู้ เป็นสังฆทานต่างๆไม่ว่าโลงศพ ศพไร้ญาติ อาหารพระเนรแล้วก็มีเทวรูปพระนารายณ์
ครับ
พระแม่ธรณีบีบมวยผม กราบไหว้บูชาเพื่อคุ้มครองเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย อีกทั้งผู้ที่จะบนขายที่ดิน ในทำเลต่างๆก็สามารถบนบานศาลกล่าวที่พระแม่ธรณีแห่งนี้ ก็จะทำให้ท่านพบความสำเร็จทุกประการ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปสวัสดีครับ